สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อมือถือนะครับเป็น iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นมือ 1 มือ 2 มานะครับแล้วต้องการจะสร้างบัญชี Apple ID ใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Apple ID ใหม่นะครับโดยละเอียดนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับของมือถือของเพื่อนก่อนนะครับ พอเพื่อนเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่ตัวบนนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ iPhone ของคุณนะครับตั้งค่า iCloud นะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีแอป ID เก่าอยู่แล้วนะครับก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องการจะสร้างใหม่นะครับเราเลือกที่ไม่มี Apple ID นะครับหรือลืมไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่ตัวบนนะครับสร้าง Apple ID นะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเรา แล้วก็รอสักครู่นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็วันเกิดของเรานะครับก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับ พอเราใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็วันเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนกดที่คำว่าถัดไปนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ใส่อีเมลนะครับของเรานะครับ พอเราทำการใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับกดที่คำว่าถัดไปนะครับด้านมุมบนนะครับขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับทำการ ระบุนะครับรหัสผ่านนะครับของ ที่เราจะตั้งรหัสผ่านนะครับของ Apple ID นะครับ ก็ต้องมี ตัวภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆ8ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ2อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่าถัดไปนะครับด้านมุมบนขวามือนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราทำการนะครับป้อนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับก็ให้เราเลือกนะครับว่า จะให้ส่งข้อความนะครับมาทางข้อความตัวอักษรนะครับหรือว่าให้เขาโทรกลับมานะครับให้เรามาติ๊กเลือกที่ข้อความตัวอักษรนะก็ได้นะครับหรือว่าอันด้านล่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับแต่ที่ผมเลือกนะครับจะเป็น ข้อความตัวอักษรนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ พอเราใส่เบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับกดที่คำว่าถัดไปนะครับ แล้วเขาจะส่งรหัสยืนยันไปที่เบอร์มือถือที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาใส่ รหัสที่เขาส่งมาให้เรานะครับ พอเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับก็ให้เพื่อนลองอ่านดูก็ได้นะครับ พอเราอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับกดที่คำว่ายอมรับนะครับ แล้วก็กดที่คำว่ายอมรับอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ กำลังลงชื่อเข้าใช้ iCloud นะครับ แล้วก็ต้องรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ พอหลังจากที่โหลดเมื่อกี้นะครับ ก็เราสามารถทำการใช้ Apple ID ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะมีคลิปอะไรแนะนำนะครับ อยากจะให้ผมทำนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ Coco Smile สวัสดีครับ